สำรวจแหละ สำรวจพอกะ
กำลังสำรวจอยู่นะครับ ว่ามันคืออะไรอยู่ในนั้น
อืม
สำรวจดีๆ ดูเข้าไปในตาสิว่ามีอะไร
อืมตีตาได้เลยเนี่ยดู ดินโอ้ ดินนะมาพอลูก ผมถึงว่าแล้ว
เห็นไหม ดูสิว่ามันมีอะไรอยู่ในหู
ขี้หูไงเดี๋ยวพอเกี้ยวนะ มึง
โอ้ยจกตาแตะ กระตัวจะไปให้จกแค่นี้
อ้าวใครจะไปฮื้อโจ๊ก โอ้
น้องเกียว นั่น สำรวจดูผมดิว่ามีอะไรบ้าง
อะไรเนี่ย
อืม
โอ๊ย
อืม อืม
อืม
อืม อืม
อุ้ย
อืม อืม
ไก่ยังไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไก่ยัง เอาเอา
อืม
ไก่ยัง ไก่อุ้ยไก่เล่นยัง
อืม
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วเนอะ ไปจี้หนมกันเนอะ ไปจี้ขนมกันเนอะ
อืม
อุ้ย จากวันละสองสา สองสุดกลายเป็นวันละสามสี่สุด ไปเดินไป ไปรับปะกะ ไปรับแล้วบอ เดินไป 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 เดินเดินเดิน
บ๊ายบาย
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 บ๊ายบายปอกันไปบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เนาะ จุ๊บจุ๊บนะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ <laughs>